สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอัดคลิปแบบ เรียนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอน น้องๆนะครับ การบวกเลขทดเลขนะครับ เรียบร้อยแล้วคลิปต่อไปกันเลย ดึงหนึ่งลงมานะครับน้องๆเพราะศูนย์ไม่มีค่านะครับ อ่าส่วนสาม ก็แค่นับไปสามสี่ห้านะครับ ก็ได้ห้า อ่าพี่ให้ทายว่าได้เท่าไหร่ อ่า มีคำเฉลยด้วยนะน้องๆ เฉลย ห้าสิบเอ็ด ไปที่ข้อสองกันเลยครับ อ่าให้ทายอันนี้เท่าไหร่ เฉลย ห้าสิบหก ข้อสามเจ็ดสี่ห้า
พูดดี
มาต่อกันที่ข้อสี่กันเลยนะครับน้องๆ นี่เลขสี่เห็นไหม
ๆอ่า
สองเขียนเลขสอง ทดหนึ่ง ข้อที่ห้า นี่ข้อห้า ได้ห้าเขียนแบบนี้นะน้องๆ มาต่อกันที่ข้อข้อห้าก่อน เลขเก้าเขียนแบบนี้ได้เก้าใช่ไหมอ่า ข้อศูนย์ไม่มีค่า เสร็จแล้วต่อไปก็สามอันนี้ง่ายมากเลยสองบวกหนึ่งสองสามไหมสองสามหนึ่งสองสามสองสาม หนึ่งสองสามต่อกันที่ข้อหกอันนี้สิบอันนี้เก้าอันนี้แปดมาเรามาต่อกันที่ข้อหก สี่ ห้า สี่ห้าก็ได้ห้านะครับน้องๆข้อต่อไปข้อแปด มาสี่ห้า อืม เหมือนเดิม เหมือนเดิม ได้เจ็ดนะครับน้องๆ เออเห็นรอยไหมครับน้องๆพี่เขียนผิดหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรแก้ไขได้เนาะโอเค
พี่เขียน อ่าคนแล้วก็มีผิดพลาดหน่อยแหละนั่นแหละ
โอเค แล้วก็ไปทดหนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่าเราได้สิบเจ็ดเนาะทดหนึ่งข้างบน
แปดแปด
ได้แปดสิบเจ็ดนะครับน้องๆโอเคข้อสุดท้ายแล้ว
สิบ
ข้อสิบ
ข้อสิบสุดท้ายไกลละไกลละ พอทำเสร็จพี่ก็จะให้ดาวน้องๆนะครับ ถ้าใครทำถูกก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ถูกหรือผิดอ่ะ อย่าโกหกโอเค ถ้าถ้าโกหกพี่ก็จะไม่ให้ดาวเลย ก็ลากเจ็ดลงมานะครับน้องๆ แป๊บ หกเจ็ดแปดนะครับนี่นะเป็นไงล่ะครับสนุกไหมครับแล้วเราก็จะมาเริ่มให้ดาวกันแล้วนะครับแล้วน้องๆล่ะ ว่ายังไงคลิปนี้สนุกไหม อ่า ถ้าอยากให้พี่ทำคลิปสนุกสนุกแบบนี้ต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกดไลค์ก่อนนะแล้วพี่ถึงจะทำให้ อ่า ถ้าไม่กดพี่ไม่ทำให้แน่ อ่าแล้วเราก็จะมาเริ่มให้ดาวกัน แล้วคอมเมนต์มาว่าอยากดูคลิปไหน แล้วผมก็จะเริ่มให้ดาวแล้วนะครับเอามาดูกันผมจะเขียนเท่าไหร่ สี่ดาวนะคะน้องๆบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ผมผมผมไม่อยากพูดไลค์เพราะเมื่อกี้พูดไปแล้วเดี๋ยวมันซ้ำกันนะครับ บ๊ายบาย